เราไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆครับสำหรับสโมสรคริสตัล พาเลซในช่วงเวลานี้ที่พวกเขานั้นเพิ่งจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ใบแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรได้สำเร็จหลังจากที่เพิ่งจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ หนึ่งศูนย์ ในศึก เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศและเรื่องราวของสโมสรเนี่ยครับมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าพวกเขาเนี่ยก่อตั้งสโมสรมาเป็นร้อยๆปีแต่พวกเขากลับไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยแม้แต่รายการเดียวทั้งทั้งที่พวกเขาเนี่ยครับเป็นทีมที่เก่าแก่มากที่สุดทีมหนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษดังนั้นครับวันนี้ผมอยากจะพาย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของสโมสรคริสตัล พาเลซเป็นสโมสรที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากอาคารกระจกขนาดยักษ์กลางลอนดอนที่ชื่อว่า The Crystal Palace เป็นหนึ่งในสโมสรทั้งหมดที่ได้เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษแต่พวกเขากลับถูกหลงลืมไปครับจากหน้าประวัติศาสตร์ในช่วงของศตวรรษที่ ยี่สิบ และสโมสรก็ต้องผ่านการล้มละลายไร้สนามเหย้าและก็ต้องดิ้นรนอยู่ที่ลีกล่างนานหลายสิบปีก่อนจะค่อยๆได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับจนได้กลายเป็นทีมขาประจำในพรีเมียร์ลีกในยุคปัจจุบัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับแล้ววันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสโมสรคริสตัล พาเลซและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันก่อนได้เลยนะครับผมเรื่องราวของสโมสรคริสตัล พาเลซในคลิปเนี่ยครับมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของสโมสรฟุตบอลทีมหนึ่งแต่มันคือบทเรียนของการอยู่รอดความหวังและการกลับมาสร้างตำนานในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดคือถ้าจะให้เราพูดถึงชื่อสโมสรฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเนี่ยครับมันก็จะมีชื่อทีมอย่างอาเปสตันนอร์ทเอนนอร์ทเคาน์ตี้เชฟฟิลด์อะไรพวกเนี้ยครับลอยเข้ามาในหัวแต่ว่าสโมสรคริสตัล พาเลซเนี่ยครับมันกลับไม่ค่อยมีใครถูกพูดถึงเท่าไหร่คือทีมทีมเนี่ยครับมันก่อตั้งสโมสรมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด แล้วและก็เคยเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ ด้วยซึ่งวันนี้ครับผมจะพาย้อนเวลายาวไกลกลับไปถึงสู่รากเหง้าที่แท้จริงของทีมจากลอนดอนใต้ทีมนี้ทีมที่หลายคนรู้จักเพียงเพราะว่าพวกเขาเล่นที่สนามเซลเฮิร์ตพาร์คแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยครับว่าสโมสรฟุตบอลคริสตัล พาเลซคือบรรพบุรุษที่แท้จริงของฟุตบอลอังกฤษในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด อาคารกระจกขนาดใหญ่มหึมาเลยครับที่ชื่อว่า The Crystal Palace ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจัดงาน The Great Exhibition ซึ่งตั้งอยู่ที่ไฮพาร์คกลางกรุงลอนดอนเลยมันเป็นผลงานวิศวกรรมที่น่าทึ่งมากๆและก็ได้รับความนิยมอย่างมหาศาลและหลังจากที่อาคารเนี่ยครับมันได้ถูกย้ายไปอยู่ที่ซิดแนมฮิลหรือว่าบางคนอาจจะออกเสียงว่าไซเดนแฮมฮิลก็ได้นะครับซึ่งมันอยู่ทางตอนใต้ของลอนดอนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและศูนย์กลางการเรียนรู้ขนาดใหญ่และบริษัทคริสตัล พาเลซมันก็ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อทำการบริหารพื้นที่ก่อนที่พวกเขานั้นจะได้เห็นถึงศักยภาพของกีฬาว่ามันจะสามารถช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของสถานที่ได้พวกเขานั้นจึงได้ตัดสินใจสร้างสนามกีฬาที่มันมีลู่วิ่งด้วยจนมาถึงในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ครับในที่สุดพวกเขาก็ได้รวมตัวจัดตั้งทีมฟุตบอลสำหรับพนักงานขึ้นมาและในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยครับมันมีการบันทึกว่ากลุ่มพนักงานของคริสตัล พาเลซ Companyได้ก่อตั้งชื่อทีมฟุตบอลที่ชื่อว่า Crystal Palace Football Club ขึ้นมาและทีมทีมนี้ก็ได้ลงแข่งขันในระดับสมัครเล่นก่อนที่ในปี หนึ่งพันแป แปดร้อยหกสิบสาม พวกเขาก็จะได้กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษ หรือว่า เอฟ เอ นั่นเอง Crystal Palace Football Club ต้องเล่นอยู่ในสนามที่อยู่ติดกับอาคาร Crystal Palace ซึ่งไอสนามเนี่ยครับมันถือว่าเป็นสนามที่มีความสำคัญมากๆ เพราะว่ามันถูกหยิบยกมาใช้ในหลายๆเกมที่มันมีความสำคัญมากๆครับ ซึ่งมันรวมถึงเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศในยุคแรกๆด้วย เพียงแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปแล้วอะครับ Crystal Palace Football Club ก็ต้องหยุดแข่งขันลงครับในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ด้วยเหตุผลทางธุรกิจและข้อจำกัดทางด้านสนามที่มันถูกใช้เอาไปจัดนิทรรศการอยู่บ่อยครั้งครับ แต่ถึงแม้ว่าสโมสร Crystal Palace Football Club ในเวอร์ชันแรกนะครับมันจะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพอมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า Crystal Palace Company ก็ได้ตัดสินใจก่อตั้งทีมฟุตบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และพวกเขาก็ได้ตั้งชื่อทีมว่า Crystal Palace FC ซึ่งก็เป็นชื่อทีมเหมือนเดิมเลยครับ เพียงแค่ว่าย่อจากไอ้คำว่า Football Club เนี่ยเหลือแค่คำว่า เอฟ ซี แทน เพียงแต่ว่าความหมายของมันเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ชื่อทีมเหมือนเดิม สนามก็ใช้สนามเดิม และก็ได้เริ่มลงแข่งขันใน Southern League Crystal Palace FC ในเวอร์ชันที่สองนะครับมีแนวทางที่จริงจังมากขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า ปี ในที่สุด พวกเขาก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ฟุตบอลลีกดิวิชั่นสามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และช่วงเวลานี้เองครับ Crystal Palace ก็เริ่มที่จะกลายเป็นทีมอาชีพเต็มตัว และก็ได้รับการจดจำในฐานะหนึ่งในทีมที่มีสนามที่ตั้งอยู่ในสถานที่ที่สวยงามที่สุดของวงการฟุตบอลในยุคนั้น และอย่างที่ได้บอกไปนะครับ ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ Crystal Palace ยังเล่นอยู่ใน Southern League อยู่เลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นลีกกึ่งอาชีพที่มีความนิยมมากๆในยุคสมัยนั้น แต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ย เมื่อฟุตบอลลีกขยายตัวและก่อตั้งดิวิชั่นสามขึ้นมา Crystal Palace ก็ได้เข้าไปร่วมแข่งขันในทันที ก่อนที่ในฤดูกาลแรกครับ ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด Crystal Palace จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย สามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่นสามได้ ซึ่งก็เทียบเท่ากับลีกวันในปัจจุบันนะครับ มันก็เลยทำให้ Crystal Palace สามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่นสอง หรือว่าลีกแชมเปี้ยนชิพในปัจจุบันได้สำเร็จ Crystal Palace เล่นอยู่ในดิวิชั่นสองอยู่ สี่ ฤดูกาลครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งพวกเขาเนี่ยครับไม่สามารถสร้างผลงานที่ดีออกมาได้เลย ส่วนใหญ่ก็จะจบในโซนท้ายตาราง ในช่วงปีแรกๆเนี่ยมันก็สามารถเอาตัวรอดได้ครับ แต่ว่าพอมาถึงในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ทีมจบอันดับรองบ๊วย และก็ต้องตกชั้นกลับไปสู่ดิวิชั่นสามอีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่าในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยครับ หนึ่งในเหตุการณ์ที่มันสำคัญที่สุดในช่วงเวลานั้นก็คือการย้ายสนามเหย้า เดิมทีเลยเนี่ยครับ Crystal Palace เขาเล่นอยู่ที่บริเวณ Crystal Palace Sports Center ใกล้กับพระราชวังคริสตัลหรือว่า The Crystal Palace นั่นเอง แต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยครับ สโมสรย้ายมายังสนามแห่งใหม่ที่ชื่อว่า Selhurst Park ซึ่งถูกออกแบบโดยอาร์ชิบอลลีสสถาปนิกชื่อดังของยุคนั้น และสนาม Selhurst Park ก็ได้ถูกใช้เป็นเกมแรกในวันที่ สามสิบ สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ และคู่แข่งของพวกเขาก็คือสโมสรเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ และหลังจากที่ตกชั้นไปในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบห้า คริสตัล พาเลซก็ยังคงอยู่ในระดับดิวิชั่นสามยาวนานถึงทศวรรษเลย ผลงานโดยรวมเนี่ยครับมันก็ถือว่ากลางๆไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรมากแต่ก็อาจจะมีบางฤดูกาลครับที่สามารถไต่ขึ้นมาจนจบอันดับที่มันสูงหน่อยได้เช่นอันดับที่สามที่มันเกิดขึ้นในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่ว่าพวกเขาก็ยังไม่สามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาระดับดิวิชั่นสองได้นะครับเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยทีมที่จะสามารถได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยครับมันจะต้องเป็นทีมที่ได้แชมป์เพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นก่อนที่สโมสรคริสตัล พาเลซจะเริ่มมีปัญหาทางด้านการเงินและการบริหารทำให้พวกเขาไม่สามารถพัฒนาทีมได้อย่างต่อเนื่องจนมาถึงในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก มันคือวันที่น่าเศร้าที่สุดวันหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรอาคารเดอะคริสตัล พาเลซที่ตั้งอยู่ตรงบริเวณซิดแนมฮิลล์นะครับเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่เลยเพลิงนี่โหมกระหน่ำทั้งคืนจนอาคารกระจกมหึมาเนี่ยครับมันถูกทำลายจนเกือบหมดเหลือเพียงแค่หอคอยสองฝั่งที่ยืนหยัดอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่มันจะถูกทุบทิ้งในภายหลังแต่ถึงแม้ว่าสโมสรคริสตัล พาเลซนะครับเขาจะย้ายไปอยู่ที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วแต่ว่าไอพื้นที่บริเวณเดิมเนี่ยครับบริเวณเดอะคริสตัล พาเลซพาร์คเนี่ยมันยังเป็นเขตของบริษัทเอกชนที่เขาได้เป็นคนดูแลสวนแล้วก็อาคารและไอ้ตรงพื้นที่สนามเก่าตรงนั้นนะครับสโมสรคริสตัล พาเลซเขาก็ยังคงกลับมาเช่าที่ครับสำหรับการใช้จัดการแข่งขันกีฬาและก็กิจกรรมต่างๆของสโมสรและมันก็ยังมีสโมสรอื่นอีกด้วยครับที่มาขอใช้เช่าที่เพื่อเป็นการฝึกซ้อมหรือว่าจะเป็นการจัดการแข่งขันของทีมเยาวชนอยู่บ้างมันก็มีเหมือนกันแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์เพลิงไหม้เนี่ยบริษัทเอกชนที่ดูแลอย่างคริสตัล พาเลซคอมพานีเนี่ยครับเขาก็เริ่มที่จะไม่อนุญาตให้มีการจัดกิจกรรมฟุตบอลอีกครับและสิ่งนี้มันก็เหมือนเป็นการปิดฉากอย่างถาวรในยุคคริสตัล พาเลซเก่าและก็ทำให้เซลเฮิร์สพาร์คได้กลายเป็นบ้านถาวรแห่งใหม่ของสโมสรแบบที่ไม่ย้อนกลับมาอีก คือตลอดช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยครับสโมสรฟุตบอลคริสตัล พาเลซถือเป็นทีมที่มีชีวิตอยู่ในเงามืดของทีมใหญ่ๆ พวกเขาขึ้นขึ้นลงลงระหว่างดิวิชั่นสองกับดิวิชั่นสามและไม่ค่อยได้รับความสนใจจากสื่อหรือว่าแฟนบอลทั่วไป แต่พอวันเวลาผ่านมาจนถึงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และก็ช่วงต้นของยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับพวกเขาก็เริ่มที่จะมีแววมากขึ้น อย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พวกเขานั้นก็ได้เข้าชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่ก่อนพรีเมียร์ลีกจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยครับพวกเขานั้นก็สามารถจบอันดับที่สามในลีกสูงสุดได้ อย่างไรก็ตามครับ ความไม่มั่นคงทางด้านการเงิน มันก็ทำให้ทีมนั้นล้มลุกคลุกคลานอยู่บ่อยครั้ง จนวันเวลาเนี่ยครับมันได้ผ่านมาจนถึงในช่วงปี สองพันสิบ ทีมได้เข้าสู่การล้มละลาย และชื่อของสโมสรคริสตัล พาเลซก็เกือบจะหายออกไปจากโลกฟุตบอล โดยที่คริสตัล พาเลซในขณะนั้นเนี่ยครับ พวกเขาเล่นอยู่ในระดับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับ แต่ว่าสภาพการเงินของสโมสรมันได้เข้าสู่สภาวะติดลบอย่างหนัก และเจ้าของสโมสรในขณะนั้นเนี่ยครับ ซึ่งเขามีชื่อว่าไซมอนจอร์แดน เขาไม่สามารถหาเงินมาหมุนเวียนได้พอ มันเลยทำให้ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบ สโมสรคริสตัล พาเลซถูกสั่งให้เข้าสู่กระบวนการการควบคุมทางการเงินในทันที และทำให้สโมสรเนี่ยครับถูกลงโทษด้วยการตัดแต้มทันที สิบ คะแนน จากที่อยู่กลางตารางแบบสบายๆ กลายเป็นทีมที่ต้องตกไปอยู่ในโซนตกชั้น และก็ต้องทำการดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างหนักเลย และในเวลานั้นเนี่ยครับสนามเซลเฮิร์สพาร์คมันยังไม่ได้เป็นทรัพย์สินของสโมสร แต่มันเป็นของบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งครับ และเจ้าของสนามเจ้าของที่ดินเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะขาย ที่ดินที่ตั้งอยู่ตรงสนามเซลเฮิร์สพาร์คเนี่ยครับให้กับกลุ่มทุนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัยแทน นั่นมันก็หมายความว่ามันจะไม่มีสนามเซลเฮิร์สพาร์คอีกต่อไปแล้ว และสโมสรคริสตัล พาเลซก็จะไม่มีสนามใช้ นั่นมันก็หมายความว่าพวกเขาจะต้องยุบสโมสรทิ้ง และในช่วงเวลาของความริบหรี่เนี่ยครับกลุ่มนักธุรกิจ สี่ คนได้มารวมตัวกันเพื่อกอบกู้สโมสร และคนแรกก็คือสตีฟ แพริส นักธุรกิจและผู้ประกอบการทางด้านโฆษณาและโทรทัศน์ ได้กลายมาเป็นหัวหน้าของกลุ่ม ซี พี เอฟ ซี สองพันสิบ และเขาก็ยังคงเป็นประธานสโมสรมาจนถึงในปัจจุบันด้วยในปี สองพันยี่สิบห้า โดยที่ตัวเขานั้นมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูและพัฒนาสโมสรในทุกมิติ และคนที่สองก็คือมาร์ตินลอง อดีตผู้บริหารบริษัทประกันภัย Churchill Insurance ซึ่งเขานั้นถือว่าเป็นแฟนบอลคริสตัล พาเลซตัวยงเลย ทำการสนับสนุนทีมมาตลอดหลายสิบปี คนที่สามครับ สตีเฟน โบรเวต เจ้าของธุรกิจนำเข้าไวน์ขนาดใหญ่ในอังกฤษ เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนการเงินหลักของกลุ่มนี้ครับ และเป็นแฟนบอลคริสตัล พาเลซมาตั้งแต่เด็กๆ ส่วนคนที่สี่ครับ คนสุดท้าย เจเรมี่ ฮอสกิง เป็นนักลงทุนและก็นักสะสมรถไฟโบราณ มีบทบาททางด้านการลงทุนและความมั่นคงทางด้านการเงินของกลุ่มนี้ โดยที่ทั้งสี่คนนี้ครับได้รวมตัวกันก่อตั้งกลุ่มที่ชื่อว่า ซี พี เอฟ ซี สองพันสิบ พวกเขาได้รวมเงินกันเพื่อเข้าซื้อกิจการของสโมสร พร้อมทั้งเจรจาซื้อสนามเซลเฮิร์สพาร์คให้มาเป็นของตัวพวกเขาเอง แต่ว่าการเจรจามันก็ไม่ง่ายครับ ยืดเยื้อแล้วก็เกือบล่มอยู่หลายครั้ง แต่ว่าสุดท้ายมันก็สำเร็จในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบ และสโมสรคริสตัล พาเลซก็สามารถลอดตกชั้นในวันสุดท้ายของฤดูกาลได้ด้วย และหลังจากที่กลุ่ม ซี พี เอฟ ซี สองพันสิบ ได้เข้าครอบครองสโมสรอย่างเป็นทางการ และมีการปรับโครงสร้างของสโมสรใหม่ทั้งหมด จุดยืนของพวกเขาก็คือเราจะทำให้คริสตัล พาเลซนั้นเป็นของชุมชน และจะไม่ยอมให้ทีมของเราหายออกไปจากแผนที่ฟุตบอลอังกฤษโดยเด็ดขาด จากที่เกือบจะล้มละลาย คริสตัล พาเลซค่อยๆฟื้นตัวขึ้น ใช้นักเตะเยาวชนเป็นแกนหลัก เน้นสร้างทีมอย่างยั่งยืน และเพียงแค่ สาม ปีให้หลัง ปี สองพันสิบสาม ทีมก็สามารถเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ กลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวของการกลับมาจากความตายที่โด่งดังที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษยุคใหม่ ก่อนที่พวกเขานั้นจะได้กลายเป็นทีมประจำในลีกสูงสุดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ว่าสิ่งที่ไม่น่าสนใจนะครับ มันก็คือในปี สองพันยี่สิบ สโมสรคริสตัล พาเลซได้ประกาศว่า พวกเขาทีมเนี่ยครับ ทีมในปัจจุบันเนี่ย Crystal Palace FC เนี่ย มันคือทายาทโดยตรงของทีมที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด แต่ถึงแม้ว่าทาง เอฟ เอ ยังไม่ได้รองรับอย่างเป็นทางการครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูถึงแหล่งอ้างอิงในวงการประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษนะครับ หลายๆที่ก็ให้การยอมรับแล้ว Crystal Palace อาจจะไม่ใช่ทีมที่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้มากมาย แต่อย่าลืมนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง เอฟ เอ มีสนามในพระราชวังที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของจักรวรรดิอังกฤษ และก็มีแฟนบอลที่รักทีมมากๆที่เหนียวแน่นมากๆ แม้เวลามันจะผ่านความยากลำบากมามากมายก็ตาม Crystal Palace ในวันนี้ครับ ไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของการอยู่รอดในโลกฟุตบอลที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาด้วย และจากประวัติศาสตร์ทั้งหมดของสโมสรคริสตัล พาเลซที่ผมได้เอามาสรุปย่อ และก็เล่าให้ฟังกันอยู่ในคลิปเนี่ยครับ เราจะเห็นได้ว่าพวกเขานี่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลย ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ใช่ทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ทุกปี ไม่ใช่ทีมที่สามารถกอบโกยความสำเร็จได้เหมือนกับลิเวอร์พูลหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าในวันนี้ครับพวกเขาได้เริ่มต้นนับหนึ่งกับแชมป์แรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยครับเราไม่ต้องแปลกใจเลยที่เราได้เห็นแฟนบอลของคริสตัล พาเลซหลายพันคนหลายหมื่นคนต่างร้องไห้ออกมาในช่วงหลังจบเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเพราะว่าสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่การได้แชมป์แต่ว่ามันคือชัยชนะของความอดทนมันคือรางวัลของแฟนบอลที่เชื่อมั่นในทีมมาตลอดหลายสิบปีและมันคือเครื่องยืนยันว่าสโมสรเล็กๆจากลอนดอนใต้ทีมนี้ครับไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาและไม่แน่ครับแชมป์แรกอาจจะไม่ใช่แชมป์สุดท้ายเพราะว่านับจากนี้ไปคริสตัล พาเลซจะไม่ใช่ทีมที่รอดตกชั้นเพราะว่าในปีหน้าครับพวกเขานั้นพร้อมที่จะบุกยุโรปแล้วด้วยพวกเขานั้นคือทีมที่กล้าฝันและพร้อมสู้กับใครก็ได้บนเวทีใหญ่ที่สุดในอังกฤษซึ่งน่าสนใจมากๆครับว่าพวกเขานั้นจะทำได้ดีแค่ไหนในศึกยูโรปาลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับแฟนบอลคริสตัล พาเลซเนาะก็ไม่รู้ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยจะมีแฟนบอลคริสตัล พาเลซอยู่กี่คนนะครับเอางี้ดีกว่าใครที่เข้ากันมาฟังแล้วมีใครเป็นแฟนบอลคริสตัล พาเลซบ้างไหมครับยังไงก็ช่วยกันแสดงตัวหน่อยนิดนึงแล้วกันเนาะอ๋อแล้วก็ผมลืมไปเลยผมยังไม่ได้กล่าวคำว่ายินดีและดีใจด้วยมากๆจากใจจริงเลยครับที่พวกคุณนั้นสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆหวังว่าแชมป์นี้จะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความสำเร็จอีกมากมายในอนาคตนะครับและก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแป๋งเคลียร์บอลเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลดีๆแบบนี้แล้วยังไงเราเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ